คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรธงชัยเด่นบนนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 กันยายน 63 1 กันยายน 63 กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขที่ได้ลงไว้ก่อนได้นะครับ ที่ได้ลงไว้ในหลายสูตรนะครับนะ เอาไปเทียบกันนะครับ โดยสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก 32 งวดเป็น 33 งวดครับ เป็นลบดีๆ นะครับ เป็น 33 งวดครับ 33 งวดนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 กันยายน 63 นะ ที่ออก 999 997 2 98 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยหน่วย 10 ร้อย หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วย 2 นะครับ 9 บวกด้วย 7 3 21 บวกที่ 1 บวกด้วย 8 2 16 บวกที่ 6 บวกรวมกันได้เท่ากับ 16 ครับ ถ้าบวกค่าเต็มก็จะได้ 46 นะครับ เรานำค่าหลังครับมาตรวจสอบต่อนะครับ 6 บวก 5 เป็น 11 เศษ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 เศษ 0 ได้ 1 2 3 9 0 1 2 3 9 0 ครับ เรามาดู 1 2 3 9 0 นะครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 89067 89067 ครับ เรามาดูนะ 89067 นะครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 01289 01289 ครับ เรามาดูเลข 0 เข้ามาหลักตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 45623 45623 ครับ เรามาดู 45623 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 12390 12390 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 67845 67845 ครับ เรามาดู 67845 67845 นะครับ เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 4 5 6 2 3 4 5 6 2 3 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 78956 78956 ครับเรามาดู 78956 นะ 78956 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 ครับ เรามาดูนะ 3 4 5 1 2 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 นะครับ 3 4 5 1 2 เลข 3 เด่นเข้ามาหลักร้อยครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3 4 5 1 2 เช่นกัน 3 4 5 1 2 ครับ เรามาดูนะ 3 4 5 1 2 ครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 89067 89067 ครับ เรามาดู 89067 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 01289 01289 ครับ เรามาดูนะ 01289 นะครับ เลข 2 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 มีนาคม 64 เรามาสุ่มกันดูกันหน่อย 4 บวกด้วย 2 3 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกรวมกันได้เท่ากับ 28 ได้เท่ากันไหมครับ 28 บวก 5 ครับ 28 เป็น 33 ใส่ 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 เป็น 2 ได้ 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 ครับ เรามาดูนะครับ 3 4 5 3 4 5 1 2 เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 78956 78956 ครับ เลข 7 เข้ามาครบเลย 787 เห็นไหมครับ 787 นะครับ เข้ามาครบเลยนะครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 56734 ครับ 56734 56734 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 90178 90178 ครับ ลองดูนะ 90178 90178 นะครับ เลข 7 กับเลข 9 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 56734 56734 ครับ ลองดู 56734 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 01289 01289 ครับ 01289 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 01289 01289 ครับ เรามาดู 01289 นะครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัล หลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 90178 90178 ครับ ลองดู 90178 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 78956 78956 ครับ ลองดู 78956 นะครับ เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 89067 89067 ครับ เรามาดูนะ 8906 89067 นะครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย 2 ตำแหน่งนะครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 89067 89067 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 23401 23401 ครับ 23401 นะครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 90178 90178 ครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 1 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ เข้ามาครบเลยครับ 171 1 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 56734 56734 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 01289 01289 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตำแหน่ง 1 พฤศจิกายน 64 นะ เรามาดู 0 บวกด้วย 7 3 21 บวกด้วย 1 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 นะ บวกรวมกันได้ผลรวมเป็น 1 ได้ 1 นะ 1 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 6 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 ได้ 6 7 8 4 5 6 7 8 4 5 ครับ 6 7 6 7 8 4 5 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 2 ตำแหน่ง 7 และ 6 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ 032 761 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เรามาดู 7 บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ช่วยผมดูหน่อยนะครับ ได้เท่ากับ ของผมได้ 14 ของคุณได้เท่าไหร่ 14 14 บวก 5 14 บวก 5 เป็น 10 14 14 บวก 5 เป็น 19 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 6 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 ได้ 90178 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณได้ 90178 90178 นะครับ เรามาดูนะครับ 1 ธันวาคมออกอะไรออก 077 258 2 ตัวล่างออก 382 นะครับ เรามาดูเลข 8 ครับ วิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยครับ ของรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ เรามาดู 1 ธันวาคม 1 ธันวาคม 077 258 2 ตัวล่างออก 82 นะครับ 2 บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 24 บวกได้ 4 บวกด้วย 2 2 4 บวกได้ 4 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ของเพื่อนได้เท่าไหร่ครับ ได้ ของผมได้ 10 นะครับ ผมได้ 10 10 นะครับ 10 บวก 5 คงที่เป็น 15 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 6 7 บวก 6 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 แคปเจอร์ครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณเลขเด่นเลขวิ่งได้ 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 ครับ เรามาดูนะ 5 6 7 3 4 ตัวเลขใดจะมานะครับ 16 ธันวาคม 16 ธันวาคม 64 ครับ ออก 6 3 9 2 3 5 2 ตัวล่างออก 83 นะครับ 6 3 9 2 3 5 2 ตัวล่าง 8 3 นะครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 2 ตัวบนครับ 3 5 16 ธันวาคม 64 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณต่อนะ 2 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 เป็น 2 บวกด้วย 5 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกรวมกันได้เท่ากับ 13 ใช่ไหม 3 5 15 โอเค 13 13 บวก 5 13 บวก 5 ก็เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 6 คงที่ได้ 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ได้ 89067 890
16 ธันวาคม 64 คำนวณธงชัย เด่นบนออกมาได้ 89067 89067 ครับ เรามาดูนะ 30 ธันวาคมครับ ออก 819068 2 ตัวหลักออก 36 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 ได้ไหมครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะ 30 ธันวาคม 64 819068 2 ตัวล่าง 36 ครับ 0 บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 6 2 12 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาบวกรวมกันนะ คูณเสร็จแล้วบวกรวมกัน ตัวนี้ 8 3 8 1 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 6 2 12 บวกด้วย 2 รวมกันได้เท่ากับ ได้ 8 8 8 3 24 4 บวก 2 4 5 เป็น 6 ได้ผลรวมเป็น 6 อ่ะ 6 ทดไว้ 6 เรามาดูนะครับ 6 บวก 5 คงที่ 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 6 คงที่เป็น 9
9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 12390 ครับ เรามาดูครับ 12390 17 มกราคม 65 ออก 880 159 2ตัวล่างออก 92 ใช่ไหม เลข 1 มาหลักร้อย เลข 9 มาหลักหน่วย รางวัลที่ 1 เห็นไหม มาหน้าหลังนะครับ แต่ก่อนอื่นน่ะ คุณดูสถิติประกอบก่อนนะ ดูสถิติย้อนหลังมันก่อน ต้องย้ำ เรามาดู 1 บวกด้วย 9 3 27 เป็นบวก 7 บวกด้วย 2 2 คูณ 2 เป็น 4 บวกด้วย 4 บวกรวมกันได้อะไรครับ ได้ 12 12 12 นะ ผมทดไว้ก่อน 12 นะ อันนี้ผมตัวทดนะ ตัวทดผมวงกลมไว้ 12 12 บวก 5 12 บวก 5 เป็น 17 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 6 9 บวก 6 เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 ครับ โอเค นะครับ ได้ตามนี้นะครับ ก็นำเอาเทียบกับสูตรนะ เพราะว่าผมบางสูตรผมลงสูตรยาวๆไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรตารางให้ด้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ มีเวลาเยอะ อันนี้เป็นสูตรของธงชัย เด่นบนครับ ธงชัย เด่นบนเข้าตั้งแต่ 1 กันยายน 63 นะครับ 1 กันยายน 63 สถิติ 33 งวดครับ 33 งวดติดครับ กดติดตามเพื่อนำไปเทียบเลขได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ